สวัสดีจ้า มาจ้า แม่หอมเมื่อยหลาย แม่หอมเพิ่งฮอดบ้านจ้าทุกคน แม่หอมหาแต่มาตั้งแต่นั้นแม่หอมไปซื้อไฟมาพี่น้อง แม่หอมก็สิกินแล้ว แล้วแม่หอมก็สิออกไปข้างนอกจ้ะ แม่หอมก็ไปซื้อแก้ว ไปได้แก้วไวน์มาพี่น้อง ไปได้แก้วไวน์มาพี่น้อง แม่หอมไปซื้อมา หาแต่ฮอดเฮือนพี่น้อง ได้แก้วไวน์กับแก้วน้ำ เบิ่งแหน่เป็นตาฮักบ่จ้ะทุกคน แก้วบ้านแม่หอม มันมีตั้งแต่อันนั้น แม่หอมก็เลยไปซื้อแก้วใหม่จ้ะทุกคน เอา แม่มนเราละเว้าวับวับอยู่ เดี๋ยวไปพรแม่มนเด้อ แม่เดือนเราเว้ามับมับอยู่พี่น้อง เขาจะมาฮอดเฮือนทุกคน แม่หอมไปซื้อแก้วมา ไปซื้อแก้ว ซื้อหลายแนวอยู่จ้ะทุกคน แก้วกินน้ำแหน่ แก้วไวน์แหน่ แก้วไวน์พี่น้อง ต้องไปซื้อไฟมาอีก ไฟมาติดนอกบ้านพี่น้อง มันบ่พอ เขาเจ้าเฮ็ดอลังการงานสร้างพี่น้อง แม่หอมก็อลังการงานสร้างคือกัน
Mamma ringer.
ฮะ
Mamma ringer.
ว่าสิ
Han kommer hjem i morgen.
ไหวบ่ พ่อใหญ่ลาวว่าย่าโทรมา ปู่ไปโรงพยาบาลแต่มื้อวานนี้พี่น้อง ลาวมีอายุอยู่ 91 ครึ่ง 90 กว่าปีพี่น้อง คนบ้านอันนี้เพิ่นยืนยืนเด้ อายุยืนยืน คันย่าก็เกือบพอ 90 แล้ว แต่ว่าแข็งแรงพี่น้อง คันพ่อใหญ่ลาวฮอด 90 กว่าปานนั้น แม่หอมก็สิบอกว่า ที่รักจ๋า ฉันลาก่อน <laughs> แม่หอมก็สิว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง อันก็สิแม่นฮอด 96 90 อัน แต่เดี๋ยวนี้ลาว 70 กว่าแล้วพี่น้อง จะแม่นฮอด 90 ปานนั้น ที่รักจ๋า ฉันลาก่อนนะ ฉันไปหลายวันนะ ฉันไปตลอดไป <laughs> สิได้ว่าซั่นล่ะพี่น้อง เมื่อยหลายแม่หอมมาฮอดบ้านแม่หอมก็ซื้อมาม่า ซื้อกับก๋วยเตี๋ยวแบบนี้พี่น้องมาแล้วก็มาใส่ลูกชิ้น กินแล้วแล้วก็สิถิ่มแม่เดือนไว้ สิออกไปข้างนอกพุ้นพี่น้อง ไปติดไฟพุ้น ยามซื้อไฟมาสี่ห้ากล่อง มื้อแลงจั่งค่อยสิกินนั่น จักสิกินหยังดอกพี่น้องมื้อแลง นี่ก็ใกล้ค่ำละ บ่าย 3 แล้วเด้น่ะ บ้านแม่หอมบ่าย 3 แล้ว เมืองไทยเฮาคือสิบ่าย 2 บ้านเฮาก็คือสิคือ 2 ทุ่ม 15 2 ทุ่ม 20 พี่น้อง ซุมื้อซุมื้อออกไปข้างนอกนะทุกคน บ่มีแนวซื้อก็ไปขี่รถเล่นพี่น้อง คือจากหัวบ่ แล้วก็สิไปเฮ็ดหยัง ตื่นขึ้นมาหาทางไปโลดพ่อใหญ่นะ แฮงหนาว หนาวแต่ว่าก็บ่ได้ไปย่างข้างนอกดอกพี่น้อง ไปย่างในห้าง ไปย่างในห้างตั๊วทุกคน มันในห้างเขาเจ้าก็เปิดแอร์ร้อนเนาะจ้ะ ยามมื้อเช้าอาบน้ำบ่อยากออกจากห้องน้ำเลยพี่น้อง แล้วน้ำมันอุ่นเนาะ แล้วอยู่นี่มันมีสองระบบพี่น้อง คันเปิดน้ำเย็นก็เย็นเจี๊ยบคักกว่าน้ำแข็งพี่น้อง คันเปิดน้ำร้อนก็ 60 เปอร์เซ็นต์น่ะ น้ำอาบพี่น้อง ผิวนี่แห้งเบิด เป็นหยังพวกฝรั่งมันจั่งหัวโล้น มันบ่หัวโล้นจั่งใดพี่น้อง มันอาบน้ำนี่ น้ำนี่ร้อนจี๊ดทุกคน น้ำนี่ร้อน คันเฮาอาบอยู่ไฟน่ะไป มันอาบซุมื้อซุมื้อ ผมมันก็ ฮากผมมันก็บ่ใหญ่ตั๊วเนาะ เปรียบเทียบแล้วก็คือผัวแม่ไก่พาแซ่บล่ะพี่น้อง กลางหัวนี่บ่มีดอกผมอะ เพราะว่าน้ำมันหล่นลงมาถืกมันแม่นบ่ คันซุมนี้เข้าห้องน้ำแล้ว คันเฮาสิเข้านี่ สิเอามาเปิดใส่ตัวเฮานี่ เฮาต้องผ่อนซะก่อนพี่น้อง เฮาต้องเบิ่งซะก่อนมันอยู่ระดับใด น้ำร้อนน่ะ เขาเจ้าอาบร้อนอีหลี นั่งยำลูกชิ้น <laughs> พี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า ส่วนแม่เถียนขึ้นเนาะ แม่หอมก็ไปอาบน้ำพี่น้อง แม่เถียนลง แม่เถียนลง แม่เดือนขึ้น แม่หอมเขียนคิ้วแล้วพอดีพี่น้อง <laughs> คันแม่นได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ บ่ได้นั่นดอกพี่น้องแต่สมัยแต่กี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่โอ๊ยแป้งบ่ถูกหน้าจักเที่ย มันถูกหน้าแม่นหน้าหนาวก็แม่นสปริงซองล่ะพี่น้องครีมสปริงซองสีเขียวแหม ครีมสปริงซองสีเขียวมันหอมดีแท้พี่น้องส่ำนั้นก็ว่าหอมว่าซั้น บ่ค่อยหน้านี่บ่ได้ บ่มีได้ทาหูทาตาดอกพี่น้อง อยู่นี่นี่ อาบน้ำเที่ยเดียว ตื่นขึ้นมาอาบน้ำยามมื้อแลงบ่อาบเด้พี่น้อง ยามมื้อแลงก็บ่อาบ นอนตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ามาไลฟ์สดนี่ตากะแหล่คือเก่า <laughs> บ่แม่นสกปรกเดะมันหนาวมันบ่มีขี้ฝุ่นพร้อม อาบสองเที่ยบ่ได้มันเป็นประเพณี อาบน้ำยามมื้อเช้าก็มาแต่งหน้าแต่งตนแต่งตัวแม่นบ่พี่น้อง บัดนี้นอนก็นอนจั่งซั้นล่ะนอนก็ตากะแหล่อยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้องคิ้วก็โก่งอยู่จั่งซั้นล่ะปากก็แดงอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เป็นซั้นบ้านอันนี้ <laughs> มันเป็นนำประเพณีตั่ว อันยังไคเดะประเทศนอร์เวย์ สมัยแต่กี้เพิ่นยังว่ามันหนาวหลายเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่อาบน้ำเดะมันก็บ่ทันสมัยคือซุมื้อนี้เนาะมันก็บ่มีน้ำร้อนน้ำอุ่นอยู่ในก๊อกเดียวกันเนาะจั่งก๊อกแม่หอมจั่งซี้เปิดซ้ายก็เปิดขวาก็แม่นน้ำร้อนเปิดซ้ายก็แม่นน้ำเย็นเดะพี่น้อง บัดนี้ อยู่ไสก็ช่างทั่วเรือนเลยสิเป็นซั้นบ่เป็นแต่นอกบ้านพี่น้อง ห่าลางคนเขาเจ้า สิใช้ผ้าพี่น้อง ใช้ผ้าขนหนูใช้ผ้าหยังเช็ดตัวเอาแหม เช็ดตัวเอา น้องสาวแม่หอมอยู่คอนโดอยู่เดนมาร์ก อยู่สวีเดนเดนมาร์กสวีเดนพี่น้อง เนี่ยสองเมือง น้องสาวแม่เดียวกันเดะแต่คนละพ่อพี่น้อง อันบัดนี้ เพิ่นมาใหม่ๆน่ะ เพิ่นสามีเพิ่นพามาใหม่ๆน่ะพี่น้องน้องสาวแม่หอมเนี่ย อันบ่มีห้องอาบน้ำเด้พี่น้อง อันสามีเพิ่นนี่เช็ดเอาเพิ่นนะเพิ่นว่าบัดนี้น้องสาวมาอยู่เพิ่นเลยอยู่บ่ได้เนาะแนวคนไทยมันมักอาบน้ำแม่นบ่พี่น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดห้องน้ำมาเฮ็ดห้องน้ำใหม่แม่หอมเคยไปเยี่ยมเพิ่นเพิ่นเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่เบิดแล้วเพิ่นสิอยู่คอนโดแหมพี่น้องอยู่คอนโดตึกเป็นแถวแหม เป็นห้องเป็นห้องคอนโดเนาะ น้องสาวแม่หอมมาว่า โอ้บ่มีห้องน้ำเพิ่นมา3 เดือนเนาะบ่มีห้องน้ำพะนะ แต่กี้อั่น อันน้องมาใหม่ๆ บ่มีห้องน้ำเด้พี่พะนะ เพิ่นเว้าให้ยายจันหอมฟังอะนะ บ่มีห้องน้ำ บัดนี้เช็ดตัวเอาพะนะ เช็ดตัวเอา สมัยตะกี้ห้องน้ำจั่งซี้ก็ไปไกลๆ พอพะนะ ไปเป็นห้องน้ำรวม คล้ายๆ กับว่าห้องน้ำอยู่นำไอ้นั่นน่ะพะนะ บัดซุมื้อนี้ทันสมัยขึ้นก็มาเฮ็ดห้องน้ำในบ้านไผในบ้านมัน ก็คือจั่งบ้านเฮาสมัยตะกี้แหละเนาะพี่น้อง อยู่ท่งอยู่ท่าก็ใช้บักจกเอาเนาะ แม่หอมก็เว้ามาแลแปรแปดไปเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องสมัยเก่ากับสมัยเดี๋ยวนี้เนาะ อันยังว่าเห็นแม่เถียนเพิ่นกู้ข้าว คิดพ้อแม่หอมกู้ข้าวสมัยตะกี้เนาะ แม่หอมสิตื่นตี 5 6 โมง บ่ทันได้แจ้งพอกุมภำ แม่หอมได้มอเตอร์ไซค์ แม่หอมสิออกไปนา เลยไปเหยียบข้าวแหมพี่น้อง ไปเหยียบ หาบจั่งซี้ก็หาบเทื่อละฟ่อนเด้พี่น้อง ทางนั้นน่ะฟ่อนหนึ่ง ทางนี้ฟ่อนหนึ่ง เพราะว่าหกฟ่อนน่ะ เฮาสิเอามาใส่เป็นรวมเป็นฟ่อนเดียวกัน ตอกยาวเด้พี่น้อง ตอกเพีย ตอกสามป่องพู้นล่ะ ตอกน่ะ อันนี้ก็เฮ็ดจั่งซั้นเอาน่ะพี่น้อง ก็หาบแบบนั้น บัดนี้สมัยตั้งแต่สังแม่เฮ็ดนาพู้น บ่มีผ้าเขียวเด้พี่น้อง ก็อาจสิมี แต่ว่าหั้นคนสมัยเก่าก็บ่ฉลาดเนาะ หรือว่าก็บ่มีเงินก็บ่รู้จักเนาะ ไปหาขี้งัวขี้ควายพี่น้อง ขี้ควายแหม อันขี้ควายนำคอกหั้นแหม ผู้ใดเลี้ยงควายก็ไคแหน่ แพงไว้ถ้าให้เจ้าของ ผู้ใดบ่ได้เลี้ยงจั่งซี้ก็บ่ได้ อัน ก็นั่น ก็ไปหานำท่งนำท่าพี่น้อง หาขี้ควายนำท่งนำท่า แล้วก็เอามาเหยียบพี่น้อง เอามาเหยียบ ย่ำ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  เห็นสังแม่ลาวย่ำอะเนาะ ย่ำขี้ควายแหม เฮ็ดขี้ควายแล้วก็เอากางไม้ไผ่กวด กวด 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 เฮ็ดลานน่ะ เขาเอิ้นลานเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นลานเด้ แม่นบ่ เขาเอิ้นลาน แล้วบัดนี้ก็เอาน้ำมาใส่หลายๆ ตักน้ำมาใส่หลายๆ แล้วก็กวดลาด ลาด ลาด ลาดไปให้มันเสมอกัน บัดนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวฟ่อนน้อยเด้พี่น้อง เฮ็ดข้าวฟ่อนน้อยคือแม่เถียนเฮ็ดล่ะ แล้วก็ใช้ตีจั่งซี้แหมพี่น้อง ปัง เอาไม้ขัด ไม้สองอันจั่งซี้ก็มีเชือกอยู่กลางเนาะ แล้วก็เอาไม้ขัดคอกล้าแหม ไม้ขัดคอข้าวแหมพี่น้อง แล้วก็ตีตึ้ง ลอมข้าวนี่ ลอมบ่แม่นลอมน้อยๆ เด้พี่น้อง ลอมท่วมสองหัว บักอย่างยาว ผู้ใดมีนาหลายก็ลอมใหญ่เนาะ เขาเอิ้นลอมข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นลอมข้าว สมัยแต่กี้บ่มีรถอีโก้งอีเก้งดอกพี่น้อง หาบเอา มีนาจักท่งจักท่งก็หาบเอ็งแองเอ็งแองเอ็งแองมา แล้วก็มาจัดลอมแหมพี่น้อง จัดลอมสวยจึ่งปึ้งจิ่งพิง แล้วก็มาตีเอาพี่น้อง มาตีเอา บัดต่อมาจั่งมีสี ต่อมามีสี มีสี สีข้าวรุ่นแม่หอมเนี่ยไปได้กับอันไปเฮ็ดนาเนี่ย เฮ็ดนานี่มีสีพี่น้องแต่ว่าอันสีข้าวนั่น ห่าลางคนก็สีแต่ขึ้นใหม่ใหม่ห่าลางคนก็บ่สีโอ๊ยแม่หอมก็เว้ายาวเว้ายาวเว้ายืดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่กดแชร์กดไลก์หัวใจยายจันหอมเด้อจ้าเด้อผู้ใดกดแชร์กดไลก์ให้ยายจันหอมกดให้หัวใจยายจันหอมถูกเลขรางวัลที่หนึ่งปีใหม่ คอนเฟิร์ม <laughs> โอเคจ้าหยอกๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย